สวัสดีค่ะ วันนี้อยากทานผัดไทยเนาะ ก็จะมี กุ้งนะคะ เต้าหู้นะคะ ถั่ว ลิสงนะคะ หัวหอม หัวผักกาดหัวไชโป๊หวานนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งแห้งพี่ตู่เอาไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวเรานำมาคั่วนะคะ ส่วนน้ำน้ำผัดก็มีน้ำปลา มะขามเปียก และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีไข่อีกสิบฟองนะคะ หรือแล้วแต่เราจะใส่นะคะ วันนี้แล้วก็มีเส้นหมี่ เส้นจันทร์นะคะ พี่ตู่แช่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีผักแก้มก็มีนี่ค่ะ ใบกุ้ยช่ายขาดไม่ได้เลยนะคะ ผัดไทยแล้วก็ หัวปลีแล้วก็ถั่วงอกนะคะ ค่ะ ระหว่าง อรอพี่ตู่จะไป คั่วถั่วก่อนนะคะ คั่วถั่ว คั่วกุ้งแห้งนะคะ กุ้งฝอยแห้งนะคะ แล้วก็ เจียวหัวหอมแล้วก็ หั่นหั่น หัวไชโป๊ แล้วก็ หั่น เต้าหู้แข็งนะคะ แล้วก็ล้างกุ้งให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราจะก็จะมาทำ น้ำราดนะคะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามนะคะ อย่างละถ้วยละถ้วยเท่ากันนะคะ แล้วก็เราก็จะมาแช่ เส้นไว้เลยนะคะ วันนี้ทั้งวันก็จะกินผัดไทยนี่แหละค่ะ ให้สะอาดรอทานทีเดียวไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้พี่ตู่ก็จะแช่เส้นจันทร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะคะ อยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ทำรสชาติที่เราชอบที่เราว่าอร่อยอร่อยเลยจ้า เคยชินเนาะว่ามันเป็นกุ้งแห้งเนาะ จริงๆแล้วถ้าผัดไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอาแค่ให้แห้งๆเนาะ วันนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะจ๊ะ ที่จริงเอ่อเป็นกุ้งฝอยแห้งนี่แหละค่ะ พี่ตู่เอามาล้างน้ำอีกทีหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวก็คั่วถั่วต่อนะคะ ค่ะ กุ้งแห้งแห้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิด ค่ะ แล้ว ค่ะ ระหว่างนั้นเราก็มาหั่น อ่า กุ้ยช่ายไว้นะคะ เวลาผัดนะคะ แล้วก็มาหั่นหัวไชโป๊นะคะ แล้วก็หั่นหอมนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเตรียม มะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอย่างละเท่าๆกันหนึ่งถ้วยเท่าๆกันนะคะ แล้วทีนี้เราก็ มา ผัดไทยกุ้งสดนะคะ เราทำแค่เราทำหนึ่งห่อนะคะ ทานทั้งวันเลยนะ ระหว่างที่รอ ถั่วคั่วนะคะ เราก็มาหั่น หัวไชโป๊ หั่นอัน ก็ปรุงด้วย พริกพริกพริกแห้งป่นนะคะพริกแห้งป่นพี่ตู่ซื้อสำเร็จมาก็เลยไม่ ไม่ได้บอกไว้นะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้พี่ตู่ก็มาทำกุ้ง เสร็จแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไป ค่ะทีนี้เราก็มาหั่น โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ อ่าก็เหลืออะไรล่ะเหลือน้ำทีนี้เรามาทำน้ำ เข้าไปนะคะพี่ตู่คั้นเองเมื่อกี้นี่เองนะ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไป ใส่น้ำตาล อ่า ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ แล้วก็เคี่ยว น้ำตาล มะขามเปียก เข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้วยหนึ่ง ค่ะ น้ำ น้ำซอสผัดไทยนะคะก็ได้ที่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องให้มันเหนียวนะคะ น้ำตาลมันก็จะเล็กลงเล็กลงน้ำผัดไทยนะจะต้องเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปผัดไทยกันเลยคราวนี้ น้ำผัดไทยก็เรียบร้อยแล้ว ใช้ไฟพอปานกลางนะคะ ค่ะ ทอดเต้าหู้ต่อค่ะ ทอดเต้าหู้เหลืองต่อนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เต้าหู้เราก็เสร็จแล้ว ทีนี้เรา พอหอมแล้วนะ พี่ตู่ก็จะใส่ น้ำมันที่พี่ตู่ผัดกุ้งนะ ไปหน่อยนึง วันนี้พี่ตู่จะผัดทีละจานนะ ใส่เต้าหู้ ใส่หัวไชโป๊ ไปเลย จานใหญ่ๆนะคะ อุ้ย ใส่เส้นจันทร์ไปเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่เลย สองจานไปเลย เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำ ผัดไทยของเราที่ทำไว้ใหม่ๆไปเลยจ้า นี่ แล้วก็ได้ที่แล้วค่ะ อย่าลืมว่าผัดไทยเราต้องออกเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไข่ไปสองฟองนะคะ พี่ตู่ใช้ไข่เป็ดนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นที่เรา ผัดแล้วลงไปเลยจ้า วันนี้เราผัดสองจานนะคะ ใส่ถั่วงอกไปเลยจ้า ใส่ใบกุ้ยช่ายไปเลยจ้า เอาน้ำมันกุ้งที่เราผัดไว้ใส่ลงไปด้วยจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ผัดไทยเส้นจันทร์เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมชวนรับประทานเลยนะจ๊ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นเอาเหงื่อแตกเหมือนกันนะคะ อร่อยรสชาติพอดีพอดีค่ะ เส้นนุ่มเหนียวนุ่มนะคะ โอเคค่ะ ไปทานพร้อมกันเลยนะจ๊ะ เที่ยงนี้นะคะ หรือวันนี้ทั้งวันนะคะ พี่ตู่ก็จะ กิน ผัดไทยใส่ไข่นะคะ สองฟองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ